รู้ว่าผัวเอาเมียน้อยเข้าบ้าน เรื่องราวจะเป็นเช่นไรติดตามชมกันต่อไป
ไม่รู้ว่าป่าชนี พี่หลวงชาญจะเป็นยังไงบ้าง
อีช้อย
กูจะไม่ไหวอยู่แล้ว มันน่าโมโห
นี่คุณหญิงคะ
อะไร
อันนี้หึงหรือม้าดีดเนี่ย
กูโมโห
โอ้เก่งแข่งไก่ปอเลยเก่งใหญ่เลย
พวกเดียวกัน
นี่ คุณหญิงคะเดี๋ยวดิฉันน่าจะเข้าไปดูก่อน
ไปดู
ให้เห็นกับตาว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
ดีมาก เฮ้ยซะจริง มึงเฮ้อซะกูตก
พี่ผู้หญิงนั่งอยู่ข้างในสวยด้วยค่ะ
แล้วกูล่ะกูไม่สวยเหรอ
สวยแต่ข้างในยังสาว
อีแฟง
แต่แดงแต่แดงแต่แดง
หยุด
โดนตีระนาดแน่ๆอีแฟง
เนี่ยกูบอกแล้วไงว่าอย่าให้ออกกับกูแล้วกูเถียงทันมันที่ไหนล่ะอีห่าจิกนี่
ไปดูเลยค่ะ
ทำอะไร แหมแซวไว้นางกองแก่แล้วตบปากเลยนะ หนูแก่แล้วค่ะคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะหนูแก่แล้วค่ะ ว้าย ชั่ว ทำอะไรฮะ แม่มาปีที่แล้วมาหนูเป็นนางเอกนะ หนูปีนี้สิโกมลเห็นหนูแก่หน่อยไม่ได้เลยอะให้หนูเป็นนางโก
คุณนายอย่าน้อยใจคุณนายอย่าสปีดปีนปังเขาเรียกนางแมวป่าเจ้าค่ะ
และจำกรกูซะแม่นเชีย
เอาเลยเข้าไปคุยเลย
บ้านฉันค่ะ จะถือวิสาสะ จะเข้าไปดูค่ะว่าเป็นใครหรือเปล่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูให้เห็นกับตาว่าเป็นยังไงบ้างฉันเองเนี่ยเป็นคนที่หึงผัวที่สุดถ้าผัวฉันมีใครฉันก็จะไม่ยอม
โอ๊ยนายรีบเข้าสักทีเถอะ
เข้า นี่มันก็บ้านฉันนี่นา
พี่อ้อ
เฮ้ยค่ะนี่มันอย่างเงี้ยทุกทีเลยเวลาเมียมาเล่นลิเกบอกแล้วใช่ไหมว่าขอบคุณค่ะ
โอ้ย มา โอ้ โอ้โห ไปไหน
อะไร
โอ้ย
ไปรอที่บ้านก่อนเล่นลิเกก่อนและกลับไม่ได้หรอ
เออ ตาย เล่น
ได้รุ่นนี้ดีนะคะคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ
ดียังไง
เอ้ามึงดูเขาเดินได้เงินเดือนคนแก่ไม่พอยังได้เงินเดือนคนพิการ
ทำไม
พ่อหนูหยอกนะพ่อ
ตายแล้วเดินตามมาสิง
ว้ายพ่อจ๋าหนูหยอกอะไรหลอกก็หยอกเล่นอะติ่งลิงติงลิงติงลิงติง เกือบไม่รอดแล้วกู พ่อ ผัวจ๋าผัวกลับไปรอก่อนติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติง
โอ้โหหยอกกับผัวน่ารัก
เป็นอย่างนี้แหละค่ะคนสวยก็ย่อมจะมีผัวหล่อหน้าตาดี
เออ
เดี๋ยวคุณผัวคะคุณผัวได้รับเงินอะไรนะที่เขาได้กันอะ
สวัสดิการ
ไม่ใช่เงินดิจิตอล
ดิจิตอล
ได้หรือยังคะ
แล้วกูจะไปรู้กับมึงไหม
ได้เงินดิจิตอลไหม
ตอบไม่ถูกกันนะ
ได้แล้วใช้หมดหรือยังคะ เดี๋ยวมาตบรางวัลหนูใหม่นะ
อ่ะอีนี่ให้มึงคุยกับคนดูจะเที่ยงคืนละ
ทำไมที่นี่ถิ่นกูมาทุกปี
โอ้โห โอเค
ขอโทษนะจ๊ะ
จ้ะ
หน้าคุ้นๆแต่นึกไม่ออกชื่ออะไรนะจ๊ะ
อ๋อฉันชื่อนวลจันทร์จ้ะ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้วชื่อนวลจันทร์ ผัวชื่ออะไรนะ
ผัวชื่อหลวงชาญจ้ะ
อ๋อผัวชื่อหลวงชา ว้าย ตายแล้วอย่าขอโทษนะจ๊ะ
ว่าไงจ้ะ
อย่าหาว่าละลาบละล้วงเอามือเข้าไปล้วงไปคลำเลยนะจ๊ะคือว่าเราสองคนก็รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมผัวรับราชการที่เดียวกันคุณหญิงคุณนายเหมือนกันแต่ว่า
โอ้ย ใช่จ้ะ
ฉันเนี่ย มาที่บ้านหลังนี้
จ้ะ
ฉันจะมาดูค่ะ ว่าผัวฉันเนี่ยมันเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้านแถมยังเอามาเป็นเมียน้อยตอนแรกก็นึกว่าจะหามาเป็นคนรับใช้ดูแลฉันคิดดูสิคะคุณนวลจันทร์เจ้าขา
ว่าไงจ้ะ
นี่ฉันน่ะเป็นเมียหลวงแท้ๆกลุ้มอกกลุ้มใจคุณนวลจันทร์เนี่ยเข้าใจหัวอกความเป็นลูกผู้หญิงหรือเปล่าคะ
จ้ะ อ๋อ ฉันเข้าใจดีทุกอย่างจ้ะ
แล้วคิดดูสิคะฉันสงสัยเหลือเกินไม่รู้ว่าพาใครเนี่ยเข้ามาเป็นเมียน้อยค่ะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกจ้ะฉันเองนี่แหละจ้ะ นวลจันทร์
นี่ อีนวลจันทร์ กูขอเปลี่ยนคำสรรพนามหนึ่ง อ๋อ ตอนแรกก็เรียกคุณนาย แต่ตอนนี้มึงก็ต่ำมากที่มาแย่งผัวกูก็รู้ทั้งรู้ ว่าเขาน่ะมีเมียอยู่แล้วยังจะหน้าด้านมารยาสาไถมาแย่งผัวชาวบ้านเขา อ๋อ หรือว่าผัวหลวงชาญเนี่ย มันเป็นไอ้พวกกบฏบ้านกบฏแผ่นดินถึงอยู่กับผัวไม่ได้คิดจะรวยทางรัฐอย่างนั้นเหรอทำไมเหรอก็เพราะผัวเธอไม่ดีถึงทำตัวไม่ดีแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่หยุด
ฉันบอกให้เธอหยุด
ฉันไม่หยุดผัวเธอมาแล้วกบฏบ้านกบฏแผ่นดินคิดรอบปลงพระชนเจ้าว่าตายแล้วตายเลวทั้งผัวเลวทั้งเมียนี่ถ้ามีลูกมันก็คงจะเลวยันลูกกันแหละ
นี่ ฉันบอกให้เธอหยุดพูดถึงผัวฉันแบบนี้
ฉันไม่หยุดฉันพูดเรื่องจริง
ฉันบอกให้หยุดไม่หยุด เธอด่าฉันฉันยอมได้ แต่อย่ากล่าวหาถึงผัวฉัน
กูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ไม่มีไอ้เอหน้าไหนที่จะกล้าตบหน้ากู มึงจำให้ดีนะ มึงตบหน้ากูใช่ไหมกูก็จะสั่งสอนคนอย่างมึงบ้าง
เอาละครับผู้ชมที่เคารพรักเป็นศึกกันระหว่างเมียหลวงและเมียน้อย
ไว้ ยอม
สันขวาน
อายชาวบ้านแถวนี้นะเนี่ย
อ้ายทำไมคนเยอะแยะ
โอ้โห หาเรื่องจมูกแหว่งแล้วกู
นี่มึงพาใครเข้ามาในบ้าน ฮะไอ้เชี่ยว ทำอะไร
ยอม
สะกิดให้ดี
ใจเย็นๆไม่ยอม
กูจะยิงไม่ต้องไปยิงก็ไม่ยิงไม่ไหว
ถ้าพอได้แต่กลิ่นต้องปรับปรุง นี่คือ
กูรู้ มึงไม่ต้องพูด ไอ้เชี่ยว
แต่ที่จะทำที่มีเหตุผลนะ
มึงหยุด หยุดที่นี่
ฉันอยากจะมีลูก เขามีกันได้แต่ยอมนะมีฉันไม่ได้แล้วจะมีแล้วเขาจะเป็นอะไรไป
อยากจะมีลูก ในท้องกูเนี่ยลูกหมามึงเนี่ย ลูกหมามึงที่มาอยู่ในท้องกูเนี่ย
เธอท้อง
มึงรีบไปเคลียร์เดี๋ยวนี้ เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ มึงอย่าลืมคิดนะ
จ้ะแม่
ว่าทุกวันนี้ที่มีหน้ามีตามียศถาบรรดาศักดิ์เพราะใคร ไปเคลียร์ให้รู้เรื่องถ้าเคลียร์ทางนี้ไม่ทางโน้นไม่จบทางนี้ก็ไม่จบ กูหมดก็เรื่องไม่ต้องขำกู
อย่าลนลูกอย่าลน เดี๋ยวจัดการให้
ไปจัดการ
นวล
จ้ะ
ตบตีเขาทำไมเนี่ยรู้ไหมเขาเป็นใคร เมียหลวง
ฉันรู้จ้ะ แต่ว่าเขามาถามหาถึงผัวฉัน มาว่าผัวฉัน ฉันรู้ดีว่าผัวฉันไม่ได้ผิดเลยแม้แต่น้อยฉันยอมไม่ได้
อ้าว นวล นี่เธอกินข้าวบ้านฉัน อยู่ในบ้านฉันซุกหัวนอนในบ้านฉัน แค่เอ่ยชื่อผัวเก่าทำเป็นสะกิดใจ ทำเป็นลืมไม่ได้ นี่มึงอยู่กับกูยังไม่ลืมไอ้ชาอีกเหรอ มึงจะเป็นตะเข้คิดใจกว่าหนองซะแล้วนี่ฮะ เธอเป็นเมียน้อยข้าก็ไม่เคยทิ้งขว้างเอง ให้กินให้อยู่กี่ปี ไม่น้ำใจ คิดเหิมเกิม ไปทำร้ายบ้านใหญ่คนอย่างพวงพยอม ฉันยังกลัวเขาเลย นี่ขนาดฉันยังอยู่เธอยังกล้าทำต่อไปมันต้องมีอีกแน่นอน เอาอย่างนี้ยอมฟังฉันนะเมียจ๋าแม่จ๋า อีนวลฟังกู บนตึกใหญ่มึงไม่ต้องเสนอหน้ามาแล้ว ลูกมันมีสองตัวก็อยู่นู่นเรือนคนใช้นู่น ข้าวตึกใหญ่มีก็กินถ้าหมดก็แดกกับเป็ดกับไก่ไปนู่นไม่มีคำตายกับกูห้ามขึ้นบันไดเจ้า ขอบคุณนะจ๊ะกูหายลืม
คนใจร้าย
อีนวล มึงจำเหตุการณ์วันนี้ให้ดีนะ20 ปีการแก้แค้นของกูมันก็ไม่สาย คนอย่างกูคุณนายพงพยอมเนี่ย ไม่เคยมีใครที่จะกล้ามาตบหน้ามาหยามหมิ่นกู มึงตบหน้ากูไม่พอ ยังจะเข้าเยื้องย่างกายมาอยู่ในบ้านกูแย่งผัวกู มึงยุ่งกับผัวกูเพียงแค่ครั้งเดียว กูจะตามล้างตามผลาญมึงไปตลอดชีวิต มึงจำให้ดี
โอ้ นา วาสนา วาสนา นิจาน้องต้องหม่นมอง ร้องไห้ อายไม่คลายศอก ลูกจ๋า ขอโทษนะลูก
มีแต่น่าสงสาร
โทเขาใจร้ายใจร้ายทำได้ ลง นวลต้องทุกข์ ระทม อายสงสารลูก คนใจร้ายคนใจดำ
ต่อจากนี้ไป ตัวและลูกชีวิตจะมีความสุขหรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปครับผู้ชมที่เคารพรัก